ครับ สวัสดีครับ ORLchanel วันนี้เราจะมารีวิวดุม หลังคลิก กับมีโอ จะมารีวิวให้ลูกค้าดูว่า ใส่กันได้ไหม นะครับ เห็นลูกค้า หลายท่าน FC หลายท่านถามมาว่า ดุมหลังมีโอ ใส่กับคลิกได้ไหม วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าใส่กันได้ไหมนะครับ อันนี้คือของคลิกนะครับ อันนี้คือผมขึ้นไว้แล้ว ขึ้นรอยนะครับนะครับดุมของคลิก ให้สังเกตง่ายๆนะครับของคลิกนี่คือด้านดำนี่จะเหมือนกันนะครับ ดูไม่มีอะไร ผิดแปลกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของมีโออีกทีนะครับ อันนี้ให้ดูของคลิกก่อนนะครับ ของคลิกตรงนี้ จะเว้านะครับ สังเกตง่ายๆของคลิก คือ Honda ทุกรุ่นตรงนี้จะเว้านะครับ ช่วงที่มีน็อตแกนเพลานี่จะเว้าลงไปนะครับ ให้สังเกตง่ายๆ ส่วนรูนี่ก็ไม่เท่ากันนะครับ ของคลิกจะใหญ่กว่านะฮะ คลิก125คลิก110จะไม่เท่ากับมีโอนะครับ ให้ผมใช้ดูของมีโอนะครับดุม ครับอันนี้ดุมหลังมีโอนะฮะเนี่ยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่มีเว้านะครับของมีโอจะไม่มีเว้านะครับด้านนี้ส่วนด้านดัมเบรกนี่เหมือนกันเลยครับ ด้านดัมเบรกจะเหมือนกันนะฮะ ดูด้านนี้ไม่ได้นะครับต้องดูด้านนี้นะครับ แล้วก็ดูที่เฟืองตัวนี้ครับแต่เฟืองนี่เราสังเกตด้วยสายตาไม่ได้นะต้องวัด ต้องใช้โวเนียวัดเอานะครับว่ารูมันจะไม่เท่ากัน นี่ครับ รูจะเล็กใหญ่กว่ากันนะครับ ให้สังเกตง่ายๆคือรอยเว้าตรงนี้ครับไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ ไม่มีรอยเว้านะครับ ความกว้างของดุมนี่ก็ไม่เท่ากันนะครับซี่ลวดใช้คนละเบอร์นะครับถ้าใส่ ขอบ17ขอบ14นี่คือซี่ลวดก็ไม่เท่ากันนะครับคนละเบอร์ คือสรุปง่ายๆก็คือใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ระหว่างคลิกกับมีโอ125หรือว่าฟีโน่ ยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับใส่กับคลิกไม่ได้ใส่กับ Honda ไม่ได้เลยครับ ใส่กับคลิกไม่ได้เลยนะฮะ นะครับ เราจะมาดู อันนี้ก็จะมาบอกว่า ซี่ลวดใช้เบอร์อะไร หลายคนถามซี่ลวดใช้เบอร์อะไร นะครับอันนี้ของคลิกนะฮะซี่ลวดใช้เบอร์อันนี้ผมขึ้นคู่4นะครับ คู่4ก็คือนับไป1 2 3 4นี่ครับ4ไขว้4ก็คือ เนี่ยครับ อันนี้พาดมานี่แล้วก็นี้สอดใต้ล่างก็คือคู่4นับง่ายๆคู่4ใช้เบอร์149นะครับ149หรือ153ได้ครับตัวนี้153กับ149นะฮะล้อหลัง ส่วนล้อหน้าขึ้น153คู่2นะครับ ของ คลิกนะฮะ ล้อ17จะล้อ17ใช้ซี่ลวดเท่ากันนะครับ มีโอ ล้อ17ส่วน มีโอล้อหลัง ใช้เบอร์120นะครับจำไว้นะครับมีโอใช้เบอร์120ขึ้นคู่2ล้อหน้าขึ้นคู่2ใช้153เหมือนกันครับ ล้อหน้าใช้ซี่ลวดเบอร์เดียวกับ คลิกขอบ17นะฮะ ผมลืมบอกไปล้อหลังของคลิกล้อหลังของคลิกนี่ใช้ถ้าคู่2นี่ขึ้นคู่2ก็ได้นะครับคู่2คือจับคู่2ไขว้เลย ใช้ซี่ลวดเบอร์129นะครับของคลิก จำง่ายๆถ้าคู่2ก็จะขึ้นง่ายหน่อยนะครับส่วนความแข็งแรงอยู่ที่การขึ้นนะครับ อยู่ที่การขึ้นตึงไม่ตึงนะครับความแข็งแรง ซี่ลวดเส้นใหญ่หมดฮะ ส่วนมาก ปัจจุบันนี้ก็จะใช้ซี่ลวดเส้นใหญ่กันหมดนะฮะช่าง นะครับ ส่วนดุม ส่วนดุมนี่ทุกท่านคง เข้าใจแล้วนะครับว่าดุมใช้กันไม่ได้ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือดุมมีโอกับคลิก ใช้ด้วยกันไม่ได้หรือ รถ automatic ยามาฮ่ากับ Honda ใช้ด้วยกันไม่ได้เลยนะครับ ส่วนล้อหน้าก็คือเพลาก็ใช้ด้วยกันไม่ได้ครับเพลาลูกปืนใส่ด้วยกันไม่ได้เลยถึงจะแปลงก็ไม่ได้ครับเพราะว่าโช้ค รูไม่เท่ากันอีกครับ โอเค คลิปนี้ก็ มีเท่านี้ครับถ้าท่าน FC ท่านใดสนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับเกี่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์ อันไหนที่ตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมาดูว่าผมจะทำคลิปอะไรให้ ทุกท่านได้ดูครับสวัสดีครับ